โอ้ย สัตว์เลี้ยงน้องออมใช่ไหมคะตัวนี้ ออมสินใช่ไหม
ใช่
รักไหมรักมันไหม ไม่รักเหรอทำไมไม่รักสัตว์เลี้ยงล่ะคะ
พ่อ
อ๋อรัก
อมสินตอรี่
โอ้ยมีอยู่เยอะเลยนะครับตรงนี้ โอ้ไดโนเสาร์เต็มเลย มีหมาด้วยครับระวังหมานะเดี๋ยว โอ้ยไดโนเสาร์วิ่งไล่รถไปแล้ววิ่งไล่รถไปแล้วฮะโอ้โหช้าง ช้างตัวใหญ่ ออมสิน ออมสิน เฮ้ยช้างมาแล้ว โอ้ โอ้ยช้างอยากกินขนมลูกเราไม่ได้เอา ผลไม้มาให้ช้างเลย
ช้างร้องไห้
ช้างร้องไห้เหรอ
ช้างร้องไห้
ช้างหิวข้าวหรือเปล่า ไป
ในในช้างเดียว ด้วย
อยากกินกล้วย ไปเร็วบ๊ายบายช้างแล้วไปแล้วกลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย โอ้ย สัตว์เลี้ยงน้องออมใช่ไหมคะตัวนี้ ออมสินใช่ไหม
ใช่
รักไหมรักมันไหม ไม่รักเหรอทำไมไม่รักสัตว์เลี้ยงล่ะคะ
พ่อ
อ๋อรักพ่อ ตัวนี้เราเลี้ยงไว้นะ อันนั้นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ครับไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากที่บ้าน ออมสินเดินไปเร็วเดินไปนู่นเร็วไปหาไดโนเสาร์ไปเร็วไป ไปเร็ว เร็ว ที่บ้านมีปลาด้วย ตัวเล็กมากเลยเนี่ยเต็มไปหมดเลยไดโนเสาร์ตัวเล็กๆข้างบนนู้นมีมังกี้ไหม น่าจะมีลิงครับโอ้มีลิงด้วยตรงนู้นอ่ะ ที่บ้านนี้สัตว์เยอะมากครับ